สวัสดีครับเราสิงห์เงินสาขาการเมืองการปกครองท้องถิ่น วิทยาลัยชุมชนปัตตานีเราจะพาทุกท่านไปชม โบราณสถาน อำเภอเมืองยะรังจังหวัดปัตตานีไปกัน
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สาม สอง หนึ่ง
เราจะพาทุกท่านมาชมเมืองโบราณยะรังอายุพันปีที่ตั้งหมู่สามตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี สภาพทางภูมิศาสตร์เมืองโบราณยะรังมีผังเมืองเป็นรูปวงรีขนาดใหญ่ในพื้นที่ประมาณเก้าตารางกิโลเมตรเป็นผังเมืองที่มีการสร้างทับซ้อน ถึงสามเมืองขยายตัวเชื่อมต่อกันประกอบไปด้วยเมืองโบราณบ้านวัดมีศูนย์กลางเป็นลานจัตุรัสกลางเมือง ล้อมรอบด้วยคูน้ำและมีซากเนินดินโบราณสถานกระจายอยู่โดยรอบกว่า ยี่สิบห้า แห่ง และนี่คือสภาพโดยรอบของเมืองโบราณยะรัง คือเมืองโบราณยะรัง บ้านจาเละหมายเลขสาม ตั้งอยู่หมู่สี่บ้านจาเละตำบลยะรัง อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนี่คือสภาพที่ยังหลงเหลืออยู่ของเมืองโบราณ
ครับผมนี่ก็คือโบราณวัตถุนะครับที่นักค้นพบเนี่ยได้ค้นพบในบริเวณเมืองเก่ายะรังนะครับ
และก็ยังมีโบราณวัตถุชิ้นพิเศษที่ยังค้นพบที่ยังหลงเหลืออยู่ อาทิเช่น ธรรมจักรศิลา เหรียญกีจัง เหรียญเปอร์เซีย ซุ้ม กุทุก สองอย่างนะครับ และก็แม่พิมพ์ตุ้มหูโลหะทำจากดินทรายและก็ชิ้นส่วนยอดสถูปขนาดเล็ก ดังภาพที่เห็นนี้นะครับ และก็โบราณวัตถุประเภทพระพิมพ์โดยพระพิมพ์นั้นจะมีอยู่สี่รูปแบบ คือรูปแบบสถูปหนึ่งองค์รูปแบบสถูปสามองค์และก็รูปแบบพระพิมพ์ เป็นรูปบุคคลเดียวแล้วก็พระพิมพ์ทำเป็นรูปบุคคลมากกว่าสองคน จารึกบนพระพิมพ์นั้น จะมีเป็นภาษาสันสกฤตของอินเดีย นี่คือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จทอดพระเนตรโบราณสถานบ้านจาเละหมายเลขสี่ โดย การเสด็จในครั้งนี้ได้ทอดพระเนตรวัตถุโบราณจากการขุดแต่งโบราณสถานบ้านจาเละ ครับดังภาพที่เห็นนี่ครับ
ครับผมและนี่ก็คือโบราณสถานบ้านจ่ายเละหมายเลขสองนะครับซึ่งตั้งอยู่ห่างจากโบราณสถานบ้านจาเละหมายเลขสามเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยเมตรทางทิศเหนือ ซึ่ง โบราณสถานบ้านจาเละหมายเลขสองเนี่ยก็คือเป็นอาคารก่อสร้างที่สร้างด้วยอิฐไม่สอปูนนะครับก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและก็นี่ก็คือสภาพที่ยังคงเหลืออยู่ในทุกวันนี้ครับ
เสร็จสิ้นการนำชมโบราณสถานหมายเลขสามเราจะไปต่อที่หมายเลขแปดครับ นี่คือโบราณสถานบ้านจาเละหมายเลขแปดตั้งอยู่ห่างจากโบราณสถานบ้านจาเละหมายเลขสองอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร โดย มีการพบค้นพบว่าโบราณสถานนี้เป็นโบราณสถานรูป สี่เหลี่ยมจัดจัตุรัส กว้างด้านละสิบสี่เมตรเป็นฐานเดียว และเป็นโบราณสถานที่คล้ายๆกับ ทรงปราสาทครับ และนี่คือภาพที่ ค้นพบเมื่อประมาณ หลายปีที่แล้วครับ และนี่นี่คือสภาพจริงที่ยังหลงเหลืออยู่ของ บ้านจาเละหมายเลขแปดครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเที่ยวชมไปรอบๆนะครับ ลักษณะอาคารมีการต่อเติม จากงบสอบตครับเพื่อบูรณสถาน ให้อาคารนั้น กลับมา สมบูรณ์ที่สุดครับ และนี่คือสภาพรอบๆของ โบราณสถานจาเละหมายเลขแปดครับ หลังจากนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับโบราณสถานจาเละหมายเลขเก้าซึ่งมีการสันนิษฐานว่าเป็น เป็นโบราณสถานที่ ที่แรก ของโบราณเมืองยะรัง และนี่คือโบราณสถานบ้านวัดหมายเลขเก้า เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมโบราณสถานหมายเลขเก้าของตำบลวัดครับ แหล่งโบราณคดีบ้านวัดสันนิษฐานว่าเป็นศูนย์กลางทาง ศาสนาแห่งแรกของชุมชนยะรัง และอาจจะเป็นที่ตั้งชุมชนรุ่นแรกของอำเภอเมืองยะรัง ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสอง และเจริญรุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่สิบสี่ถึงสิบห้า โดยหลักฐานส่วนใหญ่ที่สร้างขึ้นในพุทธศาสนา มีการกำหนดเขตคูน้ำ ผังเมืองมีความซับซ้อนอาจจะมีการแบ่งที่ แต่ละกิจกรรมเช่นลานประกอบพิธีกรรม สระน้ำ ศาสนสถาน เช่นสถูปเป็นต้น จากการค้นแหล่งโบราณสถาน หมายเลขเก้า พบว่าตัวสถูปมีความคล้ายคลึงกับสถูปบ้านจาเละหมายเลขสาม จึงสันนิษฐานว่ามีอายุร่วมสมัยกัน
โดยเมืองโบราณแห่งนี้เนี่ยได้มีการสันนิษฐานว่าจะเป็น กลุ่มเมืองโบราณแห่งแรกที่ค้นพบในของกลุ่มเมืองของเมืองปัตตานีเนี่ยครับ
และรายการก็ได้ดำเนินมาสู่ช่วงสุดท้าย ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ที่มีความสนใจในเรื่องโบราณบ้านวัดของอำเภอยะรังครับ
และคลิปวิดีโอนี้จะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้า ขาดอาจารย์ภารตา สถาบันวิทยาลัยชุมชนปัตตานีสาขาการเมืองการปกครองท้องถิ่น สุดท้ายนี้พวกกับผมหากมีหากมีการผิดพลาดประการใดกับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับและขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ